สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้า วันนี้มีอะไร วันนี้มีจ้า เมนูสิงโตค่ะ มีก้อย ผักมีอะไร มีแรดิช มีอันนี้เขาเรียกอะไร ใบบัวบก มีต้นหอม ต้นหอมไทย สะระแหน่จ้า มาจ้า มื้อเที่ยงเนาะ ได้อะไรกินเที่ยงเนาะทุกคน พาเด็กน้อย วันนี้อากาศดี พาเด็กน้อยออกไปเล่นเนาะ อากาศดีดี วันนี้ร้อน สวีเดนร้อนวันนี้ จากฝนตกมาหลายวันเนาะ อร่อยค่ะ ก้อยขมจ้ะ เข้ากันได้ หัวแรดิชกับก้อยเนี่ย ใส่ผ้าขี้ริ้วนำจ้ะ อร่อยคัก กินกับข้าวเหนียวเนาะ ไม่ต้องกินเยอะดอกข้าวเหนียว ก้อยหลายแท้ๆ ใบบัวบก ไปซื้อมาจากร้านไทยจ้ะ บ้านเองก็ถูกๆ เนาะ 20 บาทก็ได้บักหลายนึง อย่างว่าแหละเนาะ มันมีค่าเดินทาง มาอยู่นี่ก็แพงเป็นธรรมดาแหละ คำใหญ่ๆ ไปเลยจ้า มันก็ต้นหอม ซื้อมาจากร้านไทย จริงเลย ต้นหอมบ้านนี้มัน หน้านี้มันมีแต่ต้นใหญ่ๆ ไม่อร่อยจ้ะ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันจากร้านไทยดอก ซื้อร้านไทยเราอร่อยกว่า อร่อย ก้อยขมดีแหละ คำใหญ่ๆ ไปเลย นี่ เป็นไงยังเนาะ ทางไทยเรา ฝนตกไหมวันนี้ หว่านข้าวหว่านน้ำกันงามจังละเนาะ ตอนนี้เนาะ โอ้ ขมดี มันก็ผักชีร้านไทย ขอโทษขออภัยคนไม่กินดิบด้วยจ้า อยู่สวีเดน เนื้อดิบที่ฉันชอบมากที่สุด มันจะชื่อเนื้อโรสต์บีฟนะจ๊ะ มันมีความรู้สึกว่ามันไม่เหนียว แล้วก็มันไม่นุ่มเกินไป มันแบบความรู้สึกเหมือนได้กินเนื้อบ้านเราจ้ะ เนี่ย อร่อย ไม่เหนียว เอามาทำสเต็กก็อร่อย แฟนก็ชอบเอามาทำสเต็ก แต่ฉันก็ชอบเอามาทำก้อยกินอย่างนี้แหละ อร่อยดี ทำก้อยทำจุ กรอบ อร่อยมาก เข้ากันดีแท้ ทำงานทำการ ก็เอาตังค์มาซื้อผักไทยกินนี่แหละจ้ะเนาะ เราก็อยากเนาะ เรามีงานมีการทำ เราก็ซื้อกินได้ มันก็ไม่ได้แพงเกินไปจนที่เราจะซื้อกินไม่ได้หรอกจ้ะ จริงๆ แต่เราหิวเราอยากเราก็ต้องซื้อกินเนาะ จะได้มีแรงทำงาน กินข้าวคำน้อยๆ กินกับคำใหญ่ๆ สะระแหน่แก่นๆ ก็หอมดีจ้ะ เผ็ด เผ็ดแรง ต้องทำเป็นแกง คิดถึงบ้านเองเนาะจ้ะ พากันกินตามรั้วตามอะไร ปลูกได้ อย่างว่าแหละ เมืองนอกอากาศมันก็ไม่เหมาะกับการปลูกผักไทยเนาะ แต่หน้านี่ก็มีคนปลูกนะจ๊ะ ที่สวีเดนก็มีคนปลูกขายจ้ะ ก็ได้กินผักบุ้งกวางตุ้งไปนะ โอ้ย ตกใจ กระเป๋าล้ม ขาดเม็ดพริก แต่ว่านี่ก็เผ็ดแล้วแหละ ขาดเม็ดพริกกับกระเทียม คำใหญ่ๆ ไปเลย กินนำกันจ้า กินแค่นี้ก็จะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คิดถึงพ่อเด้ คิดถึงแม่เด้ กินอย่างเงี้ย คิดถึงพ่อดอกจ้ะ แม่ไม่ค่อยกินดิบดอก ฉันสงสัยจะได้พ่อเนาะ พ่อชอบกินดิบ แต่ว่าเรากินอย่างนี้เราก็รักษาสุขภาพนะจ๊ะ ยาถ่ายพยาธิต้องกิน นี่ก็จะกินเหมือนกันจ้ะ กินทุก 6 เดือน ปกติจะกินทุก 6 เดือน แต่ถ้าเรากินบ่อยๆ เนาะ 3 เดือนเราก็กินจ้ะ ยาถ่ายพยาธินะ รักษาสุขภาพไปด้วย อิ่มแล้วค่ะ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วจ้ะ ว่าทำตั้งหลาย เหลือ อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามให้เด้อจ้า มือใหม่จ้า คลิปแรกเลยนะคะ ฝากด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า